สวัสดีครับวันนี้สิพามาเบิ่งสตรอเบอรี่ที่เราปลูกไว้ อันนี้ประมาณเกือบใกล้ฮอดเดือนแล้วครับ อีก4-5มื้อก็ฮอดเดือนแล้ว เริ่มติดคักแล้วครับ สตรอเบอรี่เริ่มติดคักแล้ว นี่เพิ่นปลูกไว้เกือบเดือนแล้ว จักหน่อยเพิ่นสิมาลิใบออกครับ ลิใบออกแล้วก็สิเปลี่ยนเบี้ยสามเบี้ย ต้นใดที่มันตายมันก็สิเปลี่ยนออก กำลังงามนะครับ อย่างกว้างเลย นี่ครับสิมีต้นมันตายนี่ ก็สิเปลี่ยนออก นี่เริ่มเป็นดอกแล้วครับ เริ่มมีดอกแล้ว สิลิใบเพิ่นก็สิมาลิใบแก่มันออก แล้วก็สิเปลี่ยนเบี้ยเปลี่ยนแล้วก็สิขูดดินต่อไปก็สิขูดดินแล้วก็ สิซิดสายยางสายน้ำหยดนี่นะครับ ซิดสายน้ำหยดออกแล้วก็สิรื้อสปริงเกอร์ที่เราฉีดน้ำที่เรา เปิดน้ำให้ สิรื้อออกสปริงจากสายสปริงเกอร์ อันนี้ก็สิปล่อยน้ำเข้าสายน้ำหยดอย่างเดียว บ่ใช้สปริงเกอร์แล้ว ต่อไปก็สิคลุมผ้ายางครับ อีกหลายอย่างอยู่งานอีกหลายอย่างเพื่อจะได้เก็บ แต่ว่าสตรอเบอรี่สิเป็นดอกก่อนนั่นล่ะ เริ่มมีดอกแหน่แล้ว เพราะว่าพันธุ์นี้สิเป็นหมากก่อนหมู่ เป็นหมากดนพันธุ์นี้ สามารถไปปลูกอยู่บ้านเราได้ครับ ต้นกำลังงามต้นใหญ่ๆ เป็นหมากดน ทนทั้งร้อนทั้งหนาวได้พันธุ์นี้ สิดำมาตั้งแต่ก่อนหมู่พู้นล่ะครับ อันนี้ นี่ เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ